วันนี้ผมโตโต้ธนเดชนะครับจะพาทุกคนมาดูอาหารการกินของกองคู่พระคู่นางครับว่ามันจะจัดหนักจัดเต็มขนาดไหนก่อนช่วงจะเบรกพอดีเราจะพาไปดูกันว่าอาหารมันจะโอชาขนาดไหน ครูไก่นี้กินอะไรครับเนี่ย
ข้าวเหนียวถั่วดำ
เดี๋ยวแล้วครูไก่กินข้าวไปแล้วเหรอ
ยังไม่ได้กินลูกกินข้าวเหนียวถั่วดำก่อนชอบ
เอาละ เอา
กองนี้ของหวานเขาอร่อยชอบบวชเผือกเนี่ย
และอันนี้ไม่ใช่ถั่วดำธรรมดาครับถั่วดำป่า
<laughs> ดำป่ามีเพลงด้วยนะ
วันนี้เสนออาหารป่า
ตกดึกตอนค่ำถั่วดำแล้วเขาขายตอนดึกใจคันคึกคึกตกดึกอยากกินถั่วดำ
แน่ แน่ นี่ไม่ทันดึกอยากกินซะแล้ว
<laughs> กินมาตอนเที่ยงเนี่ยลูก
ไปหาพ่อหาพ่อรองกับแม่แอลพ่อครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับนี่เลยวันนี้พามาดูพ่อกับแม่นี่ทานข้าว
กำลังจะลันช์นี่แล้วนี่ก็ น่องไก่ทอด
อันนี้ไม่ใช่ไก่ธรรมดานะพ่อ
ไก่อะไรจ๊ะ
ไก่ป่า
ไก่ป่า
อันนี้ไก่ป่าและนี่ไม่ใช่วุ้นเส้นธรรมดาพ่อ
วุ้นเส้นอะไรจ๊ะ
วุ้นเส้นป่าครับ
อ๋อ เวลาทำงานไม่ค่อยทำเราเอาแต่กินเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เวลาทำก็คือทำงานเวลากินก็กิน
วันนี้โต้พามาดูในอาหารการกินในกองเรา
อ๋อโอ้โหอุดมสมบูรณ์ครับที่นี่ครับอยากกินอะไรบอกครับ อ่า
ก็คือได้กินทุกอย่าง
ไม่ได้กินสักอย่างครับ <laughs> ขอบคุณนะที่ชงมา <laughs> ครับ
นี่เจอกันครั้งที่สองแล้วเนี่ย
ใช่
เรื่องที่แล้วก็เจอพี่กัปตัน
เรื่องที่แล้วเป็นลูกชาย
เรื่องนี้เป็นลูกนะฮะ ลูกอะไร ลูกน้อง
อ่า
มีคนมาก๋วยจั๊บจากร้านอะไรเนี่ยคุณพูดไปคุณนางเอกคุณนางเอก
ก๋วยจั๊บโบราณคุณย่าเตือนใจค่ะ
อ่าอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
นะคะ อยู่ที่ถนนเทพรักษ์นะคะ ระหว่างซอย 27 กับ 29 ค่ะ
อ่า
ร้านนี้นะครับถ้วยเดียวไม่พอนะครับต้องสั่งอีก
เพราะว่าสั่งน้อยค่ะ
เอ้าไปก่อนแล้วอะฮะเขาดักก่อนแล้วอะ
เปิดวันไหนบ้างครับเปิดวันไหนบ้างครับ
เปิดทุกวันค่ะยกเว้นวันจันทร์นะคะ 10 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะ เชิญค่ะ
เปิด9โมงเช้าปิด9โมง15นะครับ เพราะว่าขายดีมาก
ข้าวปลาไม่ได้กินแล้วเนี่ยเขาหมดจะหมดแล้วไปกินข้าวก่อนนะครับบ๊ายบาย